ให้ไว้ใช้ติดตัวท่านบอกว่าเป็นเดชตบะอำนาจเขาบอก คุ้มครองป้องกันได้ทุกอย่าง ถ้าติดขัดอะไรก็ อธิษฐานขอจะสำเร็จท่านว่างั้นนะ
อืมครับครับ เนี่ย
อ่านี่ก็เป็นเป็นขุนแผนพายกุมารครับ
อันนี้เป็นขุนแผนพายกุมารนะฮะ
ครับผม
หลวงปู่ชื่นนะฮะ
ครับ เออข้างหลังนี้เป็นยันที่หลวงปู่ท่านเคยอธิบายไว้นะครับเป็นยันที่หลวงปู่บอกว่า
ยันประจำตัวหลวงปู่ ฮะ
ถ้าเกิดเราห้อยพระเนี่ยฮะ
ฮะ
ยันตัวนี้ให้วางระหว่างช่องลมหายใจของเราคือจุดนี้ครับ
ลิ้นปี่
ครับผมลิ้นปี่พอเวลาเราหายใจเข้ามาอานุภาพแห่งเมตตามหานิยมมันจะออกมาทางปานนั่นว่างั้นนะฮะมันจะออกมาทางปานนั่นบอก
ผ่าน
เวลาห้อยให้พยายามให้ตรงกับลิ้นปี่ให้ตรงช่องทางปานที่เราหายใจ
อืม
พอเราหายใจขึ้นมาแล้วอานุภาพแห่งยันนี้ มันจะ ดึงดูด ความเป็นเมตตามหานิยมเงี้ยฮะทำให้คนที่ สัมผัสอากาศในปานละแวกนั้นคือจะมา มีให้ความเมตตาให้ความสงสารเมตตาเราเงี้ยครับ
อืม
เวลาจะติดต่อการงานหรือจะค้าขายอะไรมันจะประสบผลสำเร็จนั่นว่างั้นนะ
อืมครับ
อันนี้เป็นหลวงหลวงปู่ทวดครับผม
หลวงปู่ทวด
คือตอนนั้นท่านท่านสร้างให้ลูกศิษย์ท่านสร้างมาให้ให้เสกครับ พอด
อ๋อี
ก็จะเอาไปแจกงานสร้างพระใหญ่ที่อำเภอจอมพระ
ข้างหลังเป็นพระแม่ธรณี
ใช่ครับผม
บีบมวยผมอยู่นะ
อันนี้เป็นขุนแผนน้ำผึ้งครับผม
อันนี้นะฮะ
ขุนแผนน้ำผึ้งครับ
ข้างหลังเป็น
เป็น พระพรหมครับ
อ๋อ คือมีส่วนผสมของน้ำผึ้งอยู่ถึงเรียกขุนแผนน้ำผึ้ง
เอ่อการสร้างขุนแผนน้ำผึ้งนี้ท่านต้องใช้ ผึ้งต้นหนึ่งที่มีรังที่ผึ้งไปทำรังถึงถึงร้อยรัง
อือหือ
ต้นเดียวเนี่ยผึ้งในบนต้นเดียวนี้ต้องมี
อืม ถึงจะเอาน้ำผึ้งตรงนั้น
ผึ้งร้อยรังครับหลวงปู่ท่านเรียกเรียกว่าผึ้งร้อยรัง
มาได้ อ๋อ อ๋อ
แล้วท่านก็เอามาคลุกเคล้าแล้วเสกวันเพ็ญเดือนสิบสอง
อ๋อ ครับเอ๊ะมีท้าวเวสสุวรรณด้วยเหรอฮะ
ครับผม
อันนี้รุ่นอะไรครับท่านสอน
อันนี้เป็นรุ่นรุ่นชัยมหานาถครับ นี่ท่านท่านสร้างไม่เยอะท่านสร้างเป็นเป็นเป็นเคสวิชาเฉยๆฮะ
อืม อืมแล้วก็มีหนุมานจับเข่า
ใช่ครับอันนี้เป็นหนุมานนั่งแท่นครับ
หนุมานนั่งแท่น
ท่านบอกว่ามันมันมันฤทธิ์เดชมาก มันมันสูงกว่าทศกัณฐ์นะฮะ เวลาตอนนั้นเอ่อหนุมานเขารบกับทศกัณฐ์ใช่ไหม
อืม
หนุมานเขาก็เลยตวัดหางเป็นบัลลังก์ เพื่อให้สูงให้สูงให้เหนือกว่าทศกัณฐ์
อืม อืมฮึ
ในการเจรจาหลวงปู่ว่าไปที่ไหนมันก็เหนือเขามีชัยชนะเหนือเขา
อืม อืม
ท่านก็เลยสร้างเป็นเป็นเคล็ดวิชาขุนแผนนั่งแท่นนะ
แต่ว่าพิมพ์ทรงนี้เนี่ยผมเห็นว่ามีหลายเกจิอาจารย์ที่สร้างพิมพ์ทรงนั่งแท่นเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ทีนี้ถ้าเกิดจะเป็นหลวงของหลวงปู่เชื่อนชื่นเนี่ยต้องดูยังไงครับ
เอ่อของปู่ชื่นจะมีโค้ดตอกตอกด้านล่างครับ
อ๋อ
ครับผม
นี่นะครับคุณผู้ชม
จะมีตัวชอตอกอยู่
ชอนะฮะเป็นตัวชอเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับผมตัวชอย่อมาจากชื่อนะ
นะฮะเป็นตัวชอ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 ประมาณเก้าตัวนะฮะอ๋อนี่คือเป็นการแยกนะว่า
ครับผม เพราะปกปกติจะมีตอกแค่ชอเดียวครับแต่อันนี้เป็นเหมือนกรรมการจะมีตอกตอกเยอะใช่
เก้าชอ อ๋อ ครับครับ แล้วผมเห็นนี่อะไรครับนี่แปลกๆครับเนี่ย ครับ
อันนี้หลวงปู่ท่านเรียกกันหาชาลีครับ
ทำจากอะไรครับ
เอ่อทำเป็นเป็นเนื้อ มวลสารพวกว่านพวกผงพุทธคุณอะไรต่างๆฮะที่ท่านทำไม่ใช่ไม้ครับเป็นเป็นผงฮะเนื้อผง
แต่ไม่ใช่ไม้ใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อ ครับด้านไหนอะครับพุทธคุณด้านไหนครับกัณหาชาลี
กันหาชาลีหลวงปู่บอกว่าดีทางเมตตานะครับผม
ค้าขาย
ค้าขายเมตตาดีฮะ
อ๋อ